สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะมาวางแผนการเลือกตัวละครหลัง แฟลช UR เข้ามากันนะ โดยสาเหตุที่ต้องวางแผนเนี่ย เพราะว่าตัว แฟลช UR มันเป็นตัวเปลี่ยน meta นะ แต่จริงๆเนี่ย meta มันเปลี่ยนตั้งแต่ เจนอตเข้ามาแล้วแหละเนาะ เพราะว่า เจนอตเนี่ยมี damage ที่แรงมากๆจนคอโบลอสก็เอาไม่อยู่นะ แต่ว่าไอตัวแฟลชเนี่ยมันจะเป็นตัวทำลาย meta เก่าๆแบบจริงๆจังๆนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ตัวเก่าๆเล่นไม่ได้นั่นเองเนาะ ซึ่งการที่ตัวเก่าๆเล่นไม่ได้เนี่ยก็หมายความว่าเราอะจำเป็นต้องหาตัวใหม่ๆมาใช้แทนนะ ซึ่งจะเอาตัวอะไรนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาวางแผนกันเนาะ โดยตัว UR ทั้งหมดก่อนที่แฟลชจะเข้ามาเนี่ยก็มีตามนี้เลยนะทุกคน ซึ่งถ้าตัดตัวที่ไม่ใช่ตัว damage ออกไปแล้วเนี่ยก็จะเหลือตามนี้เลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวใหม่ๆอย่างเฟย่าเบลไฟหรือโกเกสึ UR เนี่ยก็ทำ damage ได้แรงพอๆกับตัว damage เก่าๆบางตัวนะ แต่ว่าผมเนี่ยก็จะเอาแค่ตัวที่มีหน้าที่หลักเป็นตัว damage ละกันเนาะอ่าไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว support กับตัวแทงนะผมก็เลยไม่เอามานะ โดยจากการที่ผมคำนวณมาคร่าวๆแล้วเนี่ย damage แต่ละตัวที่ทำได้เนี่ยก็จะตามนี้เลยนะทุกคน โดยผมอะจะแบ่ง damage ออกเป็นสองส่วนนะ ก็คือ damage ที่เกิดจากการโจมตีตามปกติเนาะ แล้วก็ damage ที่เกิดจากการไล่โจมตีนะ อ่า ที่ทำมาเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าตัว meta เก่าๆเนี่ยมันทำ damage โดยอาศัยการไล่โจมตีเป็นหลักเนาะ อ่า ผมก็เลยแยกไว้นั่นเองนะ ซึ่งไอ้แฟลชเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มาแก้ในส่วนนี้นะ อ่า แล้วก็ไอ้ตัวกระบองเหล็กกับตัวคิงเนี่ยผมจะใส่อะไรเอ่ยไว้ก่อน เพราะว่า damage ของมันเนี่ยจะแรงตาม เอช พี นะ ยิ่งใช้คอโบลอสมี heal เยอะๆเนี่ยก็ยิ่งแรงนะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมไม่สามารถคำนวณออกมาได้เนาะ แล้วก็เผื่อใครสงสัยว่าทำไมอะตอมิกถึงทำ damage ได้น้อยจัง ผมแอบขำเลยนะตอนที่คำนวณตอนแรกเนี่ยคือมันแบบ โอ้โฮ แค่นี้เองเหรอ <laughs> ก็คือไอ้ตัวอะตอมิกเนี่ยมันเน้นแปะ debuff ชำนาญบทขยี้นะ ก็คือแปะไว้ให้เพื่อนโจมตีนั่นเองเนาะ แต่ว่าการคำนวณของผมเนี่ยคือจะเอาเฉพาะตัวมันเองนะ ไม่รวม damage ที่เพื่อนร่วมทีมทำเนาะ โดยการมาของ แฟลช UR ในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยจะทำให้ตัวเก่าก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปเนี่ยไม่สามารถเล่นได้หลายตัวเลยนะ เนื่องจากว่าสกิล ulti ของแฟลชเนี่ยจะมีการแปะ debuff ชำนาญพิการนะ ซึ่งจะทำให้ตัว damage เก่าๆที่ทำ damage โดยอาศัยการไล่ ulti เป็นหลักเนี่ยไม่สามารถทำ damage ได้นั่นเองเนาะ ซึ่งการที่ตัว damage ไม่สามารถทำ damage ได้เนี่ยก็หมายความว่ามันไม่ใช่ตัว damage เนาะ อ่า ก็หมายความว่าทีมเราอะจะไม่มีตัว damage ซึ่งเราอะก็ต้องไปหาตัว damage ตัวใหม่ๆมาแทนนั่นเองนะ โดยถ้าตัด damage ที่เกิดจากการไล่ ulti ของตัวเก่าๆออกไปแล้วเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยก็จะทำได้ทำ damage ได้แค่นี้เองนะทุกคนเนี่ย โอ้ซูริวเหลือ สามพัน เองเห็นไหมเอออะตอมิกก็ สามร้อยห้าสิบ <laughs> โอ้โฮ จิ๋วหนึ่งเนาะ เอาง่ายๆตัว support ใน meta ใหม่อย่างเฟย่าเบลไฟหรือโกเกสึเนี่ยทำ damage ได้อยู่ที่ประมาณ หกพันเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง หกพัน เนี่ยก็เห็นว่าเนี่ยมันก็พอๆกับตัว damage เก่าๆเลยนะ เออ คือถ้าไม่มีไล่ ulti เนี่ยก็คือพอๆกับตัว support ตัวใหม่เลย อา ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเนาะว่า อ่า มันทำให้ตัวเก่าๆเล่นไม่ได้อย่างแท้จริงเลยนะ อา โดยถ้าเราตัดตัวที่ทำ damage ที่พอๆกับตัว support ที่พูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยออกไปเนี่ย ก็จะเหลือแค่กระบองเหล็กแล้วก็ King UR นะ เนื่องจากทั้งสองตัวเนี่ยทำ damage ตาม เอช พี เนาะ อ่า ซึ่งถ้ารวมกับหลอดเลือดขาวของโบลอสเข้าไปแล้วด้วยเนี่ย ก็จะทำ damage ได้มหาศาลอยู่นะ ส่วนตัวคิงเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ไล่ ulti ก็ตาม แต่ว่าไอ้ buff กระหน่ำเนี่ยก็ยังแรงตาม เอช พี อยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเล่นได้แค่ไม่โกงเหมือนเมื่อก่อนนั่นเองเนาะ แต่ทว่าการมาของคอเด็กในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะทำให้เราต้องเปลี่ยนจากคอโบลอสไปเป็นคอเด็กแทนนะ ซึ่งส่งผลให้ตัวกระบองเหล็กและคิงที่อาศัยจำนวนหลอดเลือดเนี่ยมีหลอดเลือดน้อยลงทำให้ทำ damage ได้ไม่แรงเหมือนตอนใช้คอโบลอสนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว damage ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็จะมีแค่เจนอสกับแฟตนะทุกคน ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมแนะนำว่านอกจากตัวคอเด็กที่เราต้องเอาแล้วเนี่ยก็ต้องเอาตัว damage อย่างแฟตหรือเจนอสด้วยนะ ไม่งั้นเราจะไม่มีตัว damage เลยนะ เวลาเจอคนเอาแฟตมาแก้เนี่ย รวมถึงเวลาที่เราเปลี่ยนไปใช้คอเด็กด้วยเนี่ย ไอตัวกระบองเหล็กกับคิงก็ไม่มีหลอดเลือดขาวเยอะๆเนาะ ก็ทำ damage ได้ไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเราไม่เอา สอง ตัวนี้แล้วเนี่ย เราอะก็จะไม่มีตัว damage เล่นหลังแฟตเข้ายาวๆเลยนะ ก็คือระหว่างเดือนธันวาคม ยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมเลยนะ รวมๆแล้วก็ สี่ เดือนเลยนะ แต่ว่าถ้าใครที่มีคิงหรือกระบองเหล็กเนี่ย ก็อาจจะเล่นได้จนถึงคอเด็กมาเนาะ ซึ่งหลังคอเด็กมาหรือเดือนกุมภา กุมภาพันธ์เนี่ย ก็คือจะเล่นไม่ได้จนถึงเดือนเมษายนเนาะ หรือก็คือประมาณ สอง เดือนนั่นเองนะ อ่า แต่ว่าถ้าตัวใหม่ในเดือนเมษายนไม่ใช่ตัว damage ล่ะ เออ ก็คือเราไม่มีตัว damage ยาวๆจนถึงเดือนเมษายน แล้วเราจะเอาตัว damage ตอนเดือนเมษายน แต่ประเด็นคือเดือนเมษายนไม่ใช่ตัว damage อีกเนี่ย ก็หมายความว่าเราก็ต้องไปเอาตัว damage ต่อในเดือนหน้าๆเนาะ อ่า หลังเดือนเมษายน ซึ่งหมายความว่าจาก สอง เดือนเนี่ยก็เป็น สาม เดือนเนาะ หรือ สี่ เดือนเนี่ยก็เป็น ห้า เดือนนั่นเอง ซึ่งถ้าเดือนต่อไปไม่ใช่ตัว damage อีกก็ต้องรอเพิ่มไปอีกเรื่อยๆเลยนะ อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็คือสาเหตุที่ทำให้เราควรจะมีตัว damage นะทุกคน ซึ่งดังนั้นแล้วเนี่ยตัว damage ที่เราจะเอาเนี่ยมันก็คือ หนึ่งในสอง ตัวนี้เนาะ อ่า แต่ประเด็นคือเราจะเอาสองตัวไหนเนี่ยเราก็ต้องมาดู damage ที่ทำได้ก่อนเนาะว่าตัวไหนเนี่ยทำ damage ได้มากกว่า อ่า แล้วก็ตัวไหนเนี่ยมีเป็นตัวที่สามารถตีคอตัวอื่นๆได้แตกได้เยอะกว่าเนาะ อันนี้ก็ต้องไปดูกัน โดยอันดับแรกเนี่ยเราก็มาดูความเสียหายที่แต่ละคอสามารถรับได้ก่อนเนาะ โดยผมเนี่ยก็จะอ้างอิงจากคลิปนี้เลยนะ ซึ่งก็จะได้ข้อมูลตามนี้เลยนะทุกคน โดยเด็กเนี่ยจะสามารถรับได้อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนโบลอสเนี่ยในรอบแรกจะรับได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนคอม้าเนี่ยจะรับได้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โดย damage ที่แต่ละตัวทำได้อะผมก็เคยพูดไว้ในคลิปที่รีวิวแต่ละตัวไปแล้วเนาะ อย่างเจนอสเนี่ยก็จะเป็นคลิปนี้นะ ส่วนแฟตเนี่ยก็จะเป็นคลิปนี้นะ น่าจะเป็นคลิปก่อนก่อนทำคลิปนี้ด้วยแหละ อ่า ซึ่งจากตารางเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นคอโบลอสในรอบแรกเนี่ยจะถูกเจนอสหรือแฟต part หนึ่งแบบไม่มีอาวุธเนี่ยสามารถตีแตกได้นะ แต่ถ้าเป็นคอม้าเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเป็น part หนึ่งแบบมีอาวุธนะ ถึงจะสามารถตีแตกได้ ส่วนถ้าเป็นคอเด็กเนี่ยอันนี้ต้องเป็น part สองแล้วก็มีอาวุธด้วยนะ ถึงจะสามารถตีแตกได้ก็คือปั้นสุดนั่นเองเนาะ ซึ่งจากตารางนี้เนี่ยดูก็รู้แล้วว่าทางเกมอ่ะจงใจทำ damage ทั้งสองตัวให้เป็นแบบนี้นะ เพราะไม่ว่าจะเป็นแฟตหรือเจนอสเนี่ยก็ทำ damage ที่ทำให้คอแต่ละตัวเนี่ยแตกได้อยู่ในแถวเดียวกันหมดเลยนะเนี่ยดูสิเออคือมันอยู่แถวเดียวกันคือจะบอกว่าบังเอิญก็ไม่ได้นะทุกคน อันนี้คือเกมเนี่ยบังคับมาแน่นอนคือจงใจมาแน่นอนนะทุกคนก็คือมี damage อยู่สองแบบก็คือเจนอส UR เนี่ยจะเป็น damage แบบตู้มเดียวแตกอีกตัวเนี่ยจะเป็นแฟต UR ก็คือเป็น damage ที่ค่อยๆหล่อยไปเรื่อยๆเนาะไล่โจมตีไปเรื่อยๆซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยสามารถทำ damage ที่ทำลายคอเนี่ยได้อยู่เหมือนกันเลยเนาะเนี่ยเงื่อนไขเหมือนกันเลยคอเด็กก็ต้องเป็น part สองมีอาวุธ part สองมีอาวุธคอมาก็ต้องเป็น part หนึ่งมีอาวุธ part หนึ่งมีอาวุธโบลอยก็ต้องเป็น part หนึ่งเฉยๆไม่มีอาวุธอันนี้ก็เป็น part หนึ่งเฉยๆไม่มีอาวุธเนาะ ทีนี้เราก็มาดูแต่ละส่วนกันเลยดีกว่าว่าไอ้แต่ละส่วนเนี่ยคือถ้าสมมุติเรามี part หนึ่งเฉยๆไม่มีอาวุธเนี่ยอันไหนจะทำ damage ได้เยอะกว่าอันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูเนาะโดยอันดับแรกเนี่ยก็คือ part หนึ่งไม่มีอาวุธนะในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นแฟตที่ทำ damage ได้มากกว่าอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าสมมุติเป็นห้าดาวเหลืองเนี่ยก็จะอยู่ที่ลบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือถ้าเป็นห้าดาวเหลืองเนี่ยเจนอสจะเยอะกว่าเนาะแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยผมจะไม่พูดถึงห้าดาวเหลืองนะเพราะว่าถ้าสมมุติเราเอา part หนึ่งเนี่ยเราก็จะมีเศษไม่เยอะเนาะอ่าคือมันมีเศษไม่พอที่จะทำห้าดาวเหลืองนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเคสเนี่ยเป็นเคสส่วนน้อยนะอย่างผมอะมีโบลอสที่เป็น part หนึ่งไม่มีอาวุธอ่าแล้วตอนเนี้ยผมจะทำห้าดาวเหลืองซึ่งใช้เวลามาครึ่งปีแล้วยังไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอย่าไปเสียเวลาปั้นดีกว่านะสำหรับสายฟรีเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะขีดเส้นใต้ไว้ที่ ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเป็นเคสทั่วไปเนาะเออคือผมจะพูดในกรณีที่เป็นเคสทั่วไปนะไม่พูดในกรณีที่แบบอยู่ดีปั้นห้าดาวเหลืองได้เนี่ยผมว่ามันยากเกินไปยกเว้นเป็นสายเติมเนาะอันนี้ก็น่าจะทำได้นะ ต่อไปก็คือจะเป็น part หนึ่งมีอาวุธนะ ในส่วน part หนึ่งมีอาวุธเนี่ยก็จะเป็นเจนอสเนาะที่สามารถทำ damage ได้มากกว่าแฟตถึง หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แน่นอนว่าถ้าทำห้าดาวม่วงเนี่ยก็จะได้ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่บอก part หนึ่งอะทำไม่คุ้ม เออ ถึง part สองก็ทำไม่คุ้ม มันต้องมีอาวุธด้วยถึงจะคุ้มนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะขีดเส้นใต้ที่ part หนึ่งเฉยๆเนาะ ต่อไปก็คือ part สองแบบไม่มีอาวุธนะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยแฟลชจะทำ damage ได้มากกว่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า แน่นอนว่าถ้าเป็น part สองเนี่ยก็จะทำห้าดาวเหลืองได้เนาะ ถ้าเป็นห้าดาวเหลืองเนี่ยก็จะมากกว่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนนี้เนี่ยผมก็จะขีดเส้นใต้ไว้ที่ part สองเฉยๆก่อนเนาะ คือไม่ทำห้าดาวเหลือง เนื่องจากว่าผมมองว่าถึงทำ part สองอะ แต่เราไม่มีอาวุธอะ จะไปทำห้าดาวเหลืองทำไมเนาะ มันเสียเวลาฟาร์มเอาเศษเหลืองนะ ซึ่งถ้าจะฟาร์มเอาเศษเหลืองเนี่ยมันจะได้เศษม่วงมาด้วย ซึ่งถ้าได้เศษม่วงมาด้วยเนี่ยมันก็ควรจะทำห้าดาวม่วงไปด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าไม่มีอาวุธเนี่ยมันก็จะทำห้าดาวม่วงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าโอเคเอาเป็นเคสแบบปกติไปเนาะ อ่ะก็คือประมาณ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือ part สองแบบมีอาวุธนะ ซึ่งไอตัวที่ชนะเนี่ยก็จะเป็น J-North นะทุกคน โดยผมอะจะโฟกัสที่ damage หลังจากที่ทำห้าดาวม่วงนะ เพราะว่าถ้ามี part สองแล้วก็มีอาวุธด้วยเนี่ย มันสามารถทำห้าดาวม่วงได้ ซึ่งมันคุ้มที่จะทำห้าดาวเหลืองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถฟาร์มทำได้เลยนะ ซึ่งใช้เวลาไม่เกิน สาม เดือนก็น่าจะได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยขีดเส้นใต้ไว้ที่วันนี้เป็น part สองมีอาวุธห้าดาวม่วงนะ อ่า แน่นอนว่าถ้าสมมติไม่ได้ทำห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงเนี่ย ไอตัวแฟตเนี่ยก็จะเยอะกว่า แปดพันเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่อย่างที่บอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยผมแนะนำเป็นอันนี้นะ ก็คือห้าดาวม่วงเนาะ ซึ่งมาสรุปเป็นตารางแล้วเนี่ยก็จะได้ตามนี้เลยนะทุกคน โดยวิธีเลือกก็คือดูว่าเราอ่ะมีตั๋วพอจะเอาตัวแบบไหน ก็มาดูว่าตัวไหนอะทำ damage ได้มากกว่า ก็เลือกตัวนั้นไปเนาะ เช่นมีตั๋วพอที่จะทำ part หนึ่งไม่มีอาวุธก็เอาแฟต อ่า part สองมีอาวุธ อ่า part สองมีอาวุธอยู่ไหน อยู่นี่ก็เอาเจนอนเนาะ อะไรประมาณนี้นะ แต่สำหรับเซิร์ฟเก่าที่มีตัวไล่โจมตีไล่ ulti กันเยอะๆเนี่ย ผมแนะนำให้เอาแฟตอย่างเดียวนะ เออ คืออย่าได้เหลียวมองเจนอนนะทุกคน เพราะว่าเซิร์ฟเก่าๆเนี่ยเราจำเป็นต้องเอาแฟตมาแก้นะ เพราะว่าถ้าอีกทีมเนี่ยไม่โดนแก้แล้วได้ไล่ ulti ก็จะทำ damage ได้รวมๆพอๆกับตัวใหม่ๆเลยนะ ก็คืออีกทีมเนี่ยเหมือนเราไปช่วยลดให้อีกทีมไม่จำเป็นต้องเอาตัวใหม่ๆเนาะ เพราะว่าตัวเก่าๆเนี่ยไม่โดนแก้ก็สามารถทำ damage ได้พอๆกับตัวใหม่ๆอยู่ดี อ่า แล้วก็ถ้าเอา part หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่เอาอาวุธสามดาวก็ได้นะ อันนี้ผมพูดถึงแฟตอยู่นะทุกคน คือแฟตเนี่ยถ้าสมมติเราเอา part หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่เอาอาวุธสามดาวก็ได้ เพราะว่าถ้าย้อนไปดูตารางแต่แรกเลยเนี่ยจะเห็นว่า part หนึ่งมีอาวุธหรือไม่มีอาวุธเนี่ย damage มันไม่ได้ห่างกันเยอะขนาดนั้นเนาะ เอาจริงๆมันห่างแหละ หมื่นเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าลองเปรียบเทียบดูนะ part หนึ่งไม่มีอาวุธเทียบกับ part สองไม่มีอาวุธ จะเห็นว่า damage มันห่างกันแบบโอ้โห สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ เออคือมันก็ห่างกันเยอะนะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะ เออ คือ part หนึ่งอ่ะจะเอาอาวุธหรือไม่เอาอาวุธก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่เลย แต่ว่า ถ้าเรามีตั๋วเกิน เจ็ดสิบ ใบก่อนที่แฟลชจะมาอยู่แล้วอะ เออ คือถ้าเรามีตั๋วอาวุธนะ ตั๋วอาวุธเกิน เจ็ดสิบ ใบก่อนที่แฟลชจะมาอยู่แล้ว ผมคิดว่าเอาก็ดีนะ เออ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็บวก damage ไปอีก หมื่นเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า ยกเว้นเราจะเก็บเอาไอ้ตั๋วอาวุธเนี่ยไปให้ตัวซอมบี้แมนเนาะ อันนี้ก็อาจจะเก็บเผื่อได้ แต่ว่าสำหรับใครที่คิดจะเก็บตั๋วอาวุธไปเผื่อตัว damage รอบหน้าเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ต้องคิดเผื่อ เพราะว่าหลังแฟลชเข้าเนี่ยเรามีเวลา สี่ เดือน ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่พอจะเก็บตั๋วอาวุธ เจ็ดสิบ ใบให้ตัว damage ตัวใหม่อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเคสนี้เนี่ยถ้าเป็น part หนึ่งเนี่ยจะมีอาวุธหรือไม่มีอาวุธขึ้นอยู่กับว่ามีตั๋วอาวุธเกิน เจ็ดสิบ ใบก่อนแฟลชมาแล้วหรือเปล่า แล้วเราอะคิดจะทำซอมบี้แมน part สองอาวุธ สาม ดาวหรือเปล่า คือถ้าไม่คิดจะทำอาวุธ สาม ดาวให้ซอมบี้แมนเนี่ยก็เอามาใส่ตัวแฟลชได้เลยเนาะ อ่า อันนี้ก็แนะนำไปนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแฟลช part หนึ่งซึ่งไม่ได้ไล่ ulti ทุกๆต้นรอบเนี่ย แต่เรายังสามารถไล่ ulti จากกลยุทธ์ได้อยู่นะ ก็คือให้ศัตรูหรือตัวเราอะเคลื่อนไหวก่อน หนึ่ง ตัวเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้ไล่ ulti อยู่ ซึ่งการที่เอาอาวุธมาด้วยเนี่ยก็มันก็เป็นการ make sure เลยนะว่าจะแปะสถานะพิการใส่ศัตรูทุกตัวเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เอาอาวุธเนี่ยมันก็จะแปะแค่ สาม ตัวแบบสุ่ม ซึ่งก็ต้องไปวัดดวงกันอีกทีนะ ทีนี้ผมก็จะมาสรุปแผนการเลือกตัวละครในนุม ในมุมมองของผมกันอีกทีเนาะ อ่า โดยอันดับแรกเลยก็คือเราอะต้องเอาตัวคอเด็กนะ ซึ่งต้องเริ่มดองตั๋วตั้งแต่ตั๋วดำรอบต้นเดือนธันวาคมนะทุกคน หรือก็คือรอบที่แฟลชมานั่นเองเนาะ ต่อมาก็คือต้องเอาตัว damage นะ เพราะถ้าเราไม่เอาตัว damage เนี่ยหลังแฟลชมาเราก็จะสู้ไม่ไหวนะ เพราะตัว damage เก่าๆที่อาศัย damage จากการไล่ตีนั้นเนี่ยจะโดนแฟลชแก้กันหมดเลยนะ รวมถึงเกมทำ damage ของตัว อ่า รวมถึง damage ของแฟลชและเจนอสเนี่ยคือมันเวอร์ออกไปนะ คือเกมทำ damage สองตัวนี้มาเวอร์มากๆ เวอร์กว่าตัวเก่ามากๆ คือไม่ใช่เหมือนตัว UR แต่เป็นตัว UR บวก เออ ผมรู้สึกแบบนั้นเลยนะ คือถ้าใครย้อนไปดู damage ที่ผมให้ดูแต่ละตัวก็จะเห็นเลยนะว่ามันห่างกันแบบเวอร์จริงๆ หมื่นเปอร์เซ็นต์เป็น สองสามหมื่นเปอร์เซ็นต์ คือแบบมันใช่เหรอ เออ บางตัวเนี่ยแค่ ห้าหกพัน ด้วยซ้ำ นี่คือแบบ หมื่นแปด หมื่นเก้า คือประมาณนั้นเลยอะ คือมันไม่ใช่ UR แล้ว มันคือ UR บวกที่อยู่ใน UR ทุกคน ซึ่งถ้าเราไม่เอาตัว damage ไอ้สองตัวนี้แล้วเนี่ย เราก็จะไม่มีตัว damage เล่นไปจนถึงเดือนเมษายนเลยนะ หรือก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดือนนะทุกคน ระหว่างเนี้ยคือเราเจอคนที่มีตัว damage คือโดนตบยับๆนะ ก็คือต้องรอ damage ตัวหน้าเนี่ย ก็คือเมษายนเนี่ย ก็คือต้องรอตอนนี้เนาะ แต่ว่าถ้าไอ้ตัว damage ที่มาเนี่ย มันไม่ได้มาเดือนเมษายนล่ะ คือมันมาเดือนถัดไปอะ ก็จาก สี่ เดือนเนี่ย ก็บวกไปอีกหนึ่งเป็น ห้า เดือน คือรอไปเรื่อยๆเนาะ อ่า นี้ผมก็เลยแนะนำนะว่าควรจะเอาตัว damage อย่างน้อย หนึ่ง ตัวน่าจะ สอง ตัวเนี้ย อ่า แต่ว่าถ้าเรามีคิงหรือกระบองเหล็กเนี่ย ก็น่าจะพอเล่นได้อยู่จนถึงมีคอเด็กมาเนาะ ซึ่งการมาของคอเด็กเนี่ยจะทำให้เราต้องเปลี่ยนคอ ทำให้ไม่มีหลอดเลือดขาวเยอะๆนะ ซึ่งทำให้การทำ damage ตาม เอช พี เนี่ยก็ลดลงเนาะ เออ มันก็ทำให้เล่นกระบองเหล็กกับคิงไม่ได้นั่นเองนะ ซึ่งถ้าเล่นจนถึง Codex มาเนี่ย ก็หมายความว่าเราก็จะไม่มีคอตัว damage หลัง Codex มาเนาะ ก็คือ หนึ่ง สอง เดือนนั่นเองนะ แล้วก็ต้องรอตัว damage ตัวไป ซึ่งน่าจะเป็นเดือนเมษายน แต่ถ้าไม่ใช่เดือนเมษายนอีกเนี่ย ก็น่าจะรอเพิ่มอีก หนึ่ง เดือนไปเรื่อยๆเนาะ แต่สำหรับคนที่มีคิงหรือกระบองเหล็กอยู่แล้วเนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าๆเนาะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เก่าๆเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการปักธงไว้เลยว่า เราจะต้องเอาแฟลช part สอง อาวุธ สาม ดาวเนาะ หรืออย่างน้อยก็แฟลช part หนึ่ง อาวุธ สาม ดาวเนี่ย เออ มันก็คือเหมือนเป็นการปักธงอยู่แล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่มีตัวคิงหรือมีตัวกระบองเหล็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องดูอันนี้เลย คือยังไงก็ต้องเอาตัวแฟลชอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็น่าจะเล่นได้ยาวๆเนาะ เพราะว่าถ้าไม่เอาแฟลชเนี่ยก็คือไม่มีตัวแก้ทีมตรงข้ามนะ ทีมตรงข้ามมันก็จะไล่ ulti ได้เหมือนเดิมนะ เออ มันก็คือแบบจบ จบเลยนะ เออ จบเลยนะ แต่ว่าผู้เล่นเซิร์ฟเก่าๆเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะในส่วนนี้ ซึ่งไอ้การเลือกตัว damage หนึ่งใน สอง ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ยากเนาะ อันดับแรกก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นเซิร์ฟเก่าๆที่มีตัวไล่ ulti อย่าง King UR ก็คือเอาแฟลชไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆที่ไม่ค่อยมีตัวไล่ ulti กันเนี่ย ก็ต้องกลับไปดูกันก่อนนะว่าเราจะเอาตัวไหนเนี่ย เออ กลับไปดูตารางนี้กันนะทุกคน ซึ่งจากตารางนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าสองแถวตรงกลางเนี่ยจะมีความต่างของ damage ที่ทำได้เยอะมากๆนะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยเลือกตามตารางได้เลยนะ อ่า ก็คือถ้าสมมุติเราเป็น part หนึ่งมีอาวุธเนี่ยเป็นเจนอสนะทุกคน แต่ถ้าเป็น part สองเราไม่มีอาวุธเนี่ยก็เป็นแฟลชนั่นเองเนาะ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเคสที่แตกต่างกันอีก ก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นสองแถวที่มี damage ห่างกันไม่เยอะเนาะ อย่างแฟลชเนี่ย ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นเจนอสเนี่ย ห้าพันหกร้อย เอง มันไม่ถึงหมื่นเนาะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองแนวทางนะ แนวทางแรกก็คือเอาเจนอส อ่า เพราะก่อน Codex จะมาเนี่ยตัวเจนอสสามารถชนะแฟลชได้อยู่แล้วนะ เพราะ damage เจนอสเนี่ยมันคือตุ้มเดียวแตกยกตี้นะทุกคน คือไม่ต้องรอให้ทีมเล่นก่อนแล้วค่อยไล่ตีเหมือนแฟลชนั่นเองเนาะ แต่ถ้าเน้น พี วี พี มากกว่า เอ้ย ไม่ใช่เน้น พี วี พี สิ เน้น พี วี อี เน้นตีบอสมากกว่า พี วี พี เนี่ย ก็แนะนำเอาแฟลชนะ เพราะแฟลชอะมีการแปลกสถานะชำนาญบวกยี่ ซึ่งจะช่วยเพิ่ม damage เวลาเพื่อนร่วมทีมโจมตีนะ ซึ่งผมเคยทำคลิปแล้วแหละเปรียบเทียบตอนเจนอสอะไรนั่นน่ะ ซึ่งไอตัวแฟลชเนี่ยจะทำ damage เวลาสู้กับบอสได้ดีกว่าเจนอสนะ ซึ่งถ้าเอาตัวเจนอสเนี่ยก็น่าจะเล่นได้ยาวจนถึงตัวซอมบี้แมนมาเลยนะ อ่า ก็คือเนื่องจากว่าณตอนนี้เนี่ยมันไม่มีตัวไหนที่แก้เจนอสนอกจากยุง part สองนะ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยก็ไม่น่ามีคนเอากันด้วยนะ ทำให้สามารถเล่นตัวเจนอสเนี่ยได้ยาวๆไปเลยนะ จนถึงตอน Codex มาเนี่ยอาจจะเริ่มเล่นไม่ได้แล้ว เพราะว่าเจนอสเนี่ยมันเป็นตัวที่เน้น damage ตุ้มเดียวจบ แต่ว่าถ้าเป็น damage ต่อรอบเนี่ยตัวแฟดจะทำได้เยอะกว่านะ เพราะว่ามีการแปลสถานะชำนาญบวกยี่ให้เพื่อนร่วมทีมโจมตีได้ด้วยเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึง Codex มาเนี่ยแฟดก็น่าจะเริ่มเล่นไม่ได้แล้วแหละ อ่า แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นตัวซอมบี้แมนมาเนี่ยก็ยิ่งเล่นไม่ได้เลยถ้าเจอคนเอาซอมบี้แมนเนาะ แต่ว่าไอ้การมาของ Zombie Man เนี่ยแม้จะทำให้ไม่สามารถ ulti ได้คือต้องบอกก่อนว่า Zombie Man เนี่ยผมก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะคือไอ้ตัว Zombie Man หลักๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเราอะใช้ลูกไฟมากขึ้นหรือใช้พลังงานมากขึ้นเนาะยิ่งถ้า Zombie Man ได้ไล่ ulti หลายรอบเนี่ยการจ่ายส่วยการจ่ายลูกไฟเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จ่ายเยอะมากขึ้นนะซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะจ่ายเยอะจนตัว Genos เนี่ยไม่สามารถ ulti ได้นั่นเองนะแต่ในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆก็ไม่น่าเจอกันเยอะหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไอ้ตัว Zombie Man เนี่ยมันมาต่อจากตัว Codex เนาะซึ่งคนที่จะเอาเนี่ยก็น่าจะต้องเอา Codex มากกว่านะยกเว้นข้าม Codex ไปเอา Zombie Man อันนี้ก็ทีมไม่ถึกก็แพ้อยู่ดีเนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเอา Codex กัน Zombie Man ก็น่าจะไม่เอากันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวแก้ Genos ทั้งสองตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุง part สองหรือเป็น Zombie Man เนี่ยก็คนในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆไม่น่าเอากันนะเพราะฉะนั้นน่ะ Genos ก็น่าจะเล่นได้ยาวๆแต่ผมก็จะเปลี่ยนสีบอกไว้ก่อนนะเผื่อเคสที่แบบเจอคนเอาอะเอออันนี้ก็อาจจะสู้ไม่ได้นั่นเองนะ อาแต่ว่าอีกเคสหนึ่งเนี่ยก็คือกรณีที่เราเอาแฟลชนะทุกคนคือถ้าเราเอาแฟลชมาแน่นอนว่ามันสู้กับคนที่เอาตัว Genos ไม่ได้เนาะแต่มันน่ะจะสามารถเล่นได้ยาวๆไปจนถึง Zombie Man มาก็ยังเล่นได้อยู่นะเพราะว่าตัวแฟลชเนี่ยมันเป็นตัวคุมกำเนิด Zombie Man เนาะถึง Zombie Man มาเนี่ยตัวแฟลชก็มาทำให้ตัว Zombie Man เนี่ยไม่สามารถเก็บสวยได้หลายรอบเนื่องจากไม่สามารถไล่ ulti ได้นั่นเองเนาะอ่าซึ่งอันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการแก้ Zombie Man อ่าอย่าเรียกแก้เลยเรียกว่าคุมกำเนิดดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแฟลชอะมันจะเล่นได้เรื่อยๆเลยยาวๆไปห้าเดือนเลยเพียงแต่ว่าถ้าเราเจอตัว Genos ก่อน Codex มาเนี่ยก็จะแพ้ไปเนาะแต่หลัง Codex มาเนี่ยแพ้ชนะก็ขึ้นอยู่กับการปั้นเลยใครปั้นสุดกว่าก็ชนะเนาะเพราะทั้งสองตัวเนี่ยทำ damage ต่อรอบเนี่ยได้พอๆกันนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียเนาะคือถ้าเราเอาตัว Genos เนี่ยเราจะเล่นไม่ได้เวลาที่เจอคนเอา Zombie Man มาแต่จะชนะคนเอาแฟลชมาแต่ถ้าเราเอาแฟลชเนี่ยเราจะยังเล่นได้เวลาเจอคนเอา Zombie Man มาแต่จะแพ้คนที่เอา Genos มาเนาะซึ่งผมก็จะเขียนบอกไว้นะว่าถ้าสมมุติเอา Genos เนี่ยจะชนะในสองเดือนครึ่งแรกแล้วก็หลังสองเดือนขึ้นไปเนี่ยก็คือหลัง Zombie Man มาหลัง Codex มาเนี่ยแพ้ชนะขึ้นอยู่กับว่าอีกทีมมี Zombie Man หรือเปล่าอาส่วนตัวแฟลชเนี่ยสองเดือนแรกเนี่ยจะแพ้ชนะเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าอีกทีมอะมี Genos หรือเปล่าถ้ามีก็โดนตุ้มเดียวจอดเนาะแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็คือชนะนั่นเองนะแล้วก็สามเดือนขึ้นไปเนี่ยก็คือแม้จะเจอตัว Zombie Man เจอ Codex เจออะไรเนี่ยก็สู้ได้อยู่ดีเนาะก็คือเล่นได้ยาวๆนั่นเองนะ ซึ่งถ้ามีตั๋วเหลือพอที่จะเอาอีกตัวเนี่ยผมก็แนะนำเป็นสองตัวนี้นะซึ่งการจะเอาตัวไหนนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันที่คลิปนี้นะทุกคนผมเคยพูดไว้แล้วนะในส่วนเงื่อนไขเนาะอันนี้ก็จะบอกไว้ละเอียดเลยแต่ว่าในเงื่อนไขนั้นเนี่ยผมจะพูดไปในทางเซิร์ฟใหม่เนาะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดสำหรับเอ๊ยไอ้ไอ้คลิปเนี่ยไอ้คลิปเนี่ยผมจะพูดในเชิงของเซิร์ฟเวอร์เก่าสิเออว่าแบบเงื่อนไขการจะเอาโกหรือเอายุงเนี่ยจะเอาอันไหนอันนี้จะพูดในเชิงของเซิร์ฟเวอร์เก่าเสียมากกว่าซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดในเชิงของเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะ อาซึ่งเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยผมก็แนะนำเลยนะว่าเอาเป็นโกเก็ตสึนะทุกคน สาเหตุที่เอาเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าแม้เราจะเอายุงมาช่วยแท้งเนี่ยแต่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยไม่น่ามีตัว core ที่ดีๆอย่างโบลอนหรือคอม้าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้จะเอายุงมาช่วยแท้งอะก็โดนเจนอสเนี่ย ulti ทีเดียวตุ้มแตกเหมือนเดิมนะแต่ถ้าเอาตัวโกเกสึมาเนี่ยโดนเจนอสตุ้มเดียวก็ไม่แตกเนาะเพราะว่ามีโล่อมตะอยู่นั่นเองนะรวมถึงตัว stun ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นตัว stun ที่ stun ตัวเดียว stun สองตัวแต่มันจะ stun ตัวที่แบบอยู่ข้างหน้าเนาะซึ่งการที่เอายุงมาแก้ stun เนี่ยผมว่ามันก็แก้แหละแต่แล้วไงอะคือมัน stun ตัวข้างหน้าไงเออแต่ถ้าสมมุติเราเอาโกเกสึมาเนี่ยยืนข้างหลังใช่ไหมแล้วตัวข้างหน้ามีโล่อมตะตัวหนึ่งเวลาโดน stun เนี่ยมันก็โดนแค่ตัวนั้นเนาะไอ้ตัวหลังที่เป็นตัว damage เนี่ยยังไงมันก็ได้ทำ damage อยู่ดีเนาะได้เล่นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าเอาเป็นตัวโกคิสึดีกว่าเนาะอา ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตัวโกคิสึเนี่ยมันจะโดนแก้ด้วยซอมบี้แมนนะแต่อย่างที่บอกไปว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยอย่าไปห่วงเลยว่าจะเจอคนเอาซอมบี้แมนคือไม่ค่อยเจอหรอกยกเว้นเป็นสายเติมนะหรือว่าสายดองยาวซึ่งผมรู้สึกว่าสายดองยาวก็คือยอมแพ้ยาวๆมาแล้วอะเพราะฉะนั้นน่ะผมว่าก็โอเคโอเคเลยที่จะเอาโกคิสึนะอาซึ่งเวลาไป พี วี พี เนี่ยมันก็ไม่น่าเจอเยอะหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โกคิสึเนี่ยสำหรับเซิร์ฟใหม่ผมคิดว่าเล่นได้ยาวๆไปเลยนะ อาก็อย่างที่บอกนะโกเอ็กสึเนี่ยมันจะเล่นได้ยาวๆไปจนถึงเดือนกุมภาเลยนะพอเริ่มเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีเนาะก็คือไอ้เคสเนี่ยก็เวลาเจอซอมบี้แมนก็แพ้แต่ถ้าไม่เจอก็ชนะเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆคนไม่น่าเอาซอมบี้แมนกันหรอกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโกเอ็กสึผมว่าน่าจะเล่นได้ยาวๆจนถึงซอมบี้แมน Return เลยซึ่งตัว Return เนี่ยคนไม่น่าไปเอากันอยู่แล้วเนาะอ่าแต่ก็อาจจะเอาก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นตัวที่เล่นได้ยาวๆสำหรับซอมบี้แมนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็ ก็อาจจะโดนแก้แต่ก็ไม่น่าขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโกเอ็กสึผมว่าเป็น choice ที่ดีสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆมากเลยนะ แต่อีกแบบคือกรณีที่เราไม่เอายุงแล้วก็ไม่เอาโกเอ็กสึด้วยแต่เราไปเอาซอมบี้แมนแทนอาอันนี้ก็คือดองยาวๆครับทุกคนซึ่งเคสนี้เนี่ยผมไม่แนะนำนะเพราะว่าจะทำให้เราแพ้คนที่เอาตัว damage กับโกเอ็กสึเนี่ยยาวๆไปไปสี่เดือนเลยนะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่คือแพ้ยาวเลยอะคือผมว่ามันมันไม่คุ้มเนาะเออเอาโกเอ็กสึมาดีกว่าแล้วก็แบบชนะยาวๆไปสี่เดือนแล้วหลังจากนั้นก็คือไปวัดดวงว่าเจอคนที่แบบเอาตัวซอมบี้แมนหรือเปล่าดีกว่าเนาะแถมโกคิสึเนี่ยมันยังมีประโยชน์ในโหมด พี วี อี เนาะคือในผล พี วี อี บางอันเนี่ยมันจะมีบอสที่แบบตีทีเดียวแล้วแตกเออเพราะฉะนั้นเนี่ยโกคิสึมันมีโล่อมตะทำให้ยืนกับบอสได้ยาวๆเนาะแต่ว่าซอมบี้แมนเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรแบบนั้นนะคือเอามายืนเปิดก่อนแล้วไงโดนบอสตีทีเดียวแตกถึงซอมบี้แมนจะมีชุบชีวิตแต่แบบเพื่อนแตกหมดแล้วอะเออยังไงก็จบเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำเป็นโกเก็สึอยู่ดีนะ ซึ่งสรุปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าๆเนี่ยก็ควรจะเอาคอเด็กแน่ๆแล้วหนึ่งเนาะอ่าส่วนตัว damage เนี่ยก็ควรจะเป็นแฟลชพาร์ทสองอาวุธสามดาวนะจะได้เอามาแก้ตัว damage เก่าๆไปในตัวด้วยอ่าหรือไม่ได้ part สองอาวุธสามดาวอย่างน้อยก็ part หนึ่งเนาะหรือถ้าได้อาวุธสามดาวด้วยก็ดีนะอ่าแต่แน่ๆคือต้องมีแฟลชนะทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะแล้วก็ถ้าสมมุติได้อีกตัวเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูในคลิปโกเกสึที่บอกไว้ก่อนหน้านี้เนาะว่าควรเอาโกเกสึหรือควรเอายุงดีอ่าหรือว่าควรจะข้ามไปเอาซอมบี้แมนดี อันนี้ก็คือดูในคลิปนี้เลยนะ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยก็คือแน่นอนว่าเราต้องเอาเด็กเหมือนกันเนาะอ่าเพราะว่าเป็นตัว core ส่วนตัว damage เนี่ยจะเอาแฟลชหรือเจนอสเนี่ยก็ตามที่พูดไว้ในสไลด์นี้เลยนะอ่าก็คือพูดไว้หมดแล้วเนาะอันนี้คือมาสรุปอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าได้อีกตัวเนี่ยแนะนำเลยว่าโกกิสึ UR ต้องเอาแน่นอนครับทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดี ไม่เกลือ วางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนนะ แต่ถ้าอะไรๆก็ไม่เป็นใจเนี่ย ก็ถือว่าซวยแทนผมแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน See you ครับทุกคน